ก็สวัสดีกันคือเก่านะครับผมกับไอตั้มสไตล์ Channel ครับผมยินดีต้อนรับครับผมมื้อนี้ พ้อกันคือเก่าครับกับหนึ่งเมนูไข่ อาหารกักตัวของเรานะครับ บ่พูดพร่ำทำเพลงครับจัดเลยครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือ แซนด์วิชไข่ดาวน้ำกุนเชียง สิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันเลยครับผมจัดไปครับอันดับแรก เราต้องตอกไข่ก่อนครับ ตอกไข่ใส่ เพื่อจะเฮ็ดไข่ดาวน้ำก่อนนะครับ ครับผม เพาะ ปึ๊บ ต้องเอาทำไข่ดาวน้ำก่อน เป็นอันดับแรกครับผม ตอกไข่เสร็จแล้ว ใส่น้ำครับผมเพราะมันเป็นไข่ดาวน้ำ ใส่น้ำให้มันท่วม จักหน่อย ตรงไหนก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับผม อ่าใส่น้ำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอานี้มา วางเอาจานมาวางปุ๊บ หยิบกุนเชียงนะครับผม เอาเข้าไปเวฟน้ำนะครับ เอาไปเวฟแซมๆน้ำเพราะว่า จะได้สุกอีกทีนึงกุนเชียงผมหั่นมาเรียบร้อยแล้วครับผม อ่าเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปกลับไปแล้วครับผม เข้าเวฟครับ นะครับจัด location เนาะ จัดไป ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีครับ สตาร์ทครับผม สามสิบวิแรกครับผม เสร็จแล้วแล้วเราก็ รอเปิดเบิ่งเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ชมกันก่อน ชอบหรือเปล่า อ่าถ้าเกิดว่าเราต้องการเนี่ยมัน จากสามสิบวิแรกเราต้องเอานี่ออกมาก่อนนะครับ เอากุนเชียงเราออกมาก่อนเพราะมันจะงอครับผม หยิบกุนเชียงออกมาก่อนอันดับแรกสามสิบวิแรกเอากุนเชียงออกมาก่อนเพราะกุนเชียงมันจะงอครับผม อ่า เชียงออกมาไว้ปึ๊บ เวฟต่ออีกสิบวิ เกิดผู้ใดบ่อยากให้มันแบบสวยๆก็ต้องเบิ่งอีกทีนึงครับผม ก็ต้องเบิ่งว่าหน้าตามันเป็นไงไข่ประมาณนี้ครับผม ไข่น้ำของเราครับผม เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ไข่ก็เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปก็ นี่ครับผม ต่อไปก็จัดจานได้เลยครับ จัดใส่ขนมปังได้เลยครับผมอันดับแรกก็เลย เราก็จะใส่ไข่ไว้ข้างล่างนะครับ จัดเลยครับผม อืม ปึ๊บ ปุ่ม center ครับผม จัดให้มันอยู่ center นะครับ อืม นี่ครับ ต่อไปก็อีกนานนึงก็ ปกเลยครับ ปึ๊บ นี่ครับผม จัดด้วย กุนเชียงครับผม กุนเชียงที่เราเวฟมาก่อนนะครับ เอากุนเชียงสามสิบวิปุ๊บเอากุนเชียงออกเลยครับ ก่อนนี้ครับ โปะด้วย ปั๊บ ครับผม ค่อยๆหั่นนะครับ เพราะว่ามันจะมันจะขาดยากแน่กุนเชียงนะ เราค่อยๆหั่น ทีละหน่อยนะครับ เบิ่งกันไกลๆเลยครับ นะครับผม ปึ๊บ ออกมาเป็นหน้าตาจั่งซี้แล้วครับ นี่ครับ แซนด์วิช ไข่ดาว กุนเชียง แซนด์วิชไข่ดาวกุนเชียงครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ ไปโลดครับ ไปกินกัน แซนด์วิชไข่ดาวกุนเชียง เอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งได้เด้อครับผม เมนูไข่สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พ้อกัน เมนูหน้าครับผม อย่าลืม ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม